ผัวกราบก่อนนอน
ถูกต้อง
กราบด้วยเหรอพี่
ถูกต้อง
คุณทำไมต้อง
กราบเหรอ
เมียก่อนนอน
ยังกราบอยู่ทุกวันครับ ก็หมอดูเคยทักครับ
หมอดูเคย
ว่าดวงข่มเขาเขาจะแบบงานน้อยอะไรเงี้ยครับ
ถูกต้อง
ให้เราเคารพเขาไหว้เขาครับ
ยิ่งกว่า
อันนี้
จริงเหรอ
คืออันนี้คือเรื่อง
วันแม่คือมีพวงมาลัยมาไหว้พี่แพท
คือหมายถึงว่าดวงคุณน่ะจะไปข่มงานไอ้แพทจะน้อย
ใช่ครับ
คุณก็เลยแก้เคล็ดด้วยการกราบเมีย
กราบทุกวันเลยครับก่อนนอนครับ
แล้ววันแม่มีดอกไม้ให้ไหม
มีครับ
มีให้ด้วย
เตรียมให้เลนแล้วก็เตรียมให้ตัวเองด้วย
ปีละกราบกี่ปีละ
3 ปี 6 เดือนแล้วครับ
3 ปี 6 เดือน
ไม่มีวันไหนไม่กราบเลยเหรอ
3 ปี 6 เดือน
ทุกวันเลยเหรอ
ทุกวันครับไม่เคย
จะไม่ลืมกราบทุกวัน
ไม่เคยพลาดเลยครับ
เช้าหรือกลางคืน
ก่อนนอนครับ
ก่อนนอนจะกราบ
กราบคือพูดว่าไงจ๊ะ
พูดยาวอยู่ครับ
พูดยาวเลยเหรอสักนิดนึง
มีบทสวดไหม
ก่อน
ก็ขอให้แบบดวงไม่ข่มกันให้อยู่ด้วยกันเป็นสามีภรรยาตลอดไปไงครับ
ทำไมน่ารักขนาดนี้เธอ
แต่ด้วยความเขาเด็กกว่าเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะไม่ได้ถือตรงนั้นอะไรเงี้ยก็คือเหมือนมีเมียเหมือนมีแม่เหมือนมีพี่